สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวภายในตัวเรากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่เอ่อทั้งลึกลับแล้วก็น่าสนใจมากๆ แนวคิดเรื่อง Shadow Self หรือเงาที่คาร์ล ยุงเคยเสนอไว้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็คือเป็นแนวคิดที่พูดถึงส่วนที่ซ่อนอยู่ในจิตไร้สำนึกของเรานะคะ
ครับ ไอ้ส่วนที่ซ่อนไว้นี่มันมันคืออะไรล่ะครับ
อืม มันเหมือนห้องเก็บของในใจค่ะ เก็บทุกอย่างที่เราแบบว่าไม่อยากยอมรับ อาจจะเป็นความรู้สึก แรงขับบางอย่าง หรือความคิดที่เรามองว่ามันไม่ดีอะค่ะ
ไม่ดีหรือว่าแค่ไม่ยอมรับ
ใช่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องแย่เสมอไปนะคะ บางทีก็แค่ขัดกับภาพที่เราอยากเป็น
อ๋อ ครับครับ อย่างเช่นอะไรบ้างครับที่พอจะยกตัวอย่างได้
ก็พวกความรู้สึกพื้นฐานเลยค่ะ ความโกรธ ความอิจฉา ความกลัว ที่เราอาจจะถูกสอนมาว่า เอ่อ ไม่ควรแสดงออก
หรืออย่างความอ่อนแอในสังคมที่อาจจะให้ค่าความเข้มแข็งมาก
ถูกต้องค่ะ อันนั้นก็ใช่เลย หรือแม้แต่สิ่งดีๆ ก็ได้นะคะ
ๆ สิ่งดีๆเหรอครับ ยังไงครับ
ก็เช่นพรสวรรค์บางอย่างที่เราอาจจะเคยโดนมองว่าไร้สาระ ความคิดสร้างสรรค์ที่ถูกกดไว้ หรือความทะเยอทะยานที่เอ่อถูกบอกว่าไม่เจียมตัว พวกนี้ก็ลงไปอยู่ในเงาได้เหมือนกันค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แสดงว่าเป้าหมายเราวันนี้ไม่ใช่จะไปกำจัดเงาทิ้ง
ไม่ใช่เลยค่ะ เป้าหมายจริง ๆ คือการทำความเข้าใจแล้วก็เรียกว่าบูรณาการมันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรามากกว่า
บูรณาการเพื่อจะเติบโตขึ้น
ประมาณนั้นค่ะ คือเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แล้วก็อาจจะใช้พลังงานจากมันได้ด้วย
น่าสนใจครับ งั้นเราจะเริ่มสังเกตหรือจับสัญญาณเจ้าเงาเนี่ยได้ยังไงบ้างครับ
สัญญาณที่ชัดมากๆเลยนะคะ คือสิ่งที่คุณยุงเรียกว่าการฉายภาพหรือ projection
การฉายภาพ
ค่ะ คือเวลาที่เรารู้สึกไม่ชอบหรือตัดสินใครแรงๆในเรื่องบางเรื่อง บ่อยครั้งมันสะท้อนสิ่งที่เราปฏิเสธหรือซ่อนไว้ในตัวเองนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เหมือนเราเห็นข้อเสียคนอื่นชัดจัง แต่จริง ๆ มันคือสิ่งที่เรามีแต่ไม่อยากมอง
ใช่เลยค่ะ มันเป็นกลเกินก้นกันโปอีนอย่างหนึ่ง ตัดสินคนอื่นมันง่ายกว่ายอมรับว่าเราก็เป็นแบบนั้น
เข้าใจเลยครับ แบบนี้ถ้าอยากลองมองเข้ามาที่ตัวเองตรงๆล่ะครับ จะเริ่มตรงไหนดีครับ
ลองถามตัวเองง่าย ๆ ก็ได้ค่ะว่า มีพฤติกรรมหรือนิสัยอะไรของคนอื่น ที่มันจุดปรี๊ดเราได้ง่าย ๆ เป็นพิเศษ
อืม
หรือมีเรื่องอะไรที่เรามักจะตำหนิวิจารณ์ตัวเองซ้ำๆในใจ เรื่องที่รู้สึกอายหรืออยากหนีไม่อยากนึกถึง คำตอบพวกเนี้ยมักจะชี้ไปที่เงาของเราค่ะ
พอจะนึกออกเลยครับ ทีนี้พอเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เอ๊ะ นี่อาจจะเป็นเงาของเรา ขั้นต่อไปคืออะไรครับ ต้องทำยังไงกับมัน
ก็จะมีกระบวนการคร่าวๆนะคะ เพื่อช่วยให้เราเอ่อจัดการกับมันได้ดีขึ้น เป้าหมายก็คือการบูรณาการที่ว่านั้นน่ะค่ะ
ครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ขั้นแรกเลยนะคะ คือการยอมรับ acknowledge ยอมรับง่ายๆก่อนเลยว่า เออ ทุกคนมีเงานะ มันเป็นเรื่องปกติมากๆ การมีด้านมืดหรือด้านที่ไม่ชอบ ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีค่ะ มันคือส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์
แค่ยอมรับว่ามันมีอยู่ ไม่ต้องตัดสิน
ใช่ค่ะ เริ่มจากตรงนั้นเลย พอเรายอมรับแล้ว
ขั้นต่อไป
ก็คือการสำรวจ explore ค่ะ ลองทำความเข้าใจดูว่า เงาของเรามันมีหน้าตาเป็นยังไง ประกอบด้วยอะไรบ้าง อาจจะลองเขียนบันทึกความรู้สึกดู หรือทำสมาธิ หรือถ้าใครสะดวกก็อาจจะคุยกับนักบำบัดก็ได้
การเขียนบันทึกนี้ช่วยได้เยอะไหมครับ
ช่วยได้มากค่ะ หรือลองตั้งคำถามกับตัวเองก็ได้ เช่น ฉันกำลังซ่อนอะไรอยู่ ฉันกลัวอะไร ไอ้ความรู้สึกนี้ พลังงานตรงนี้มันพยายามจะบอกอะไรเรากันแน่
อืม แล้วขั้นต่อไปล่ะ
ขั้นที่ สาม อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือการให้อภัยค่ะ ให้อภัยตัวเองที่เราเคยกดมันไว้ เคยปฏิเสธมัน เข้าใจว่า อ๋อ ตอนนั้นเราทำไปเพื่อปกป้องตัวเองนะ มันจำเป็นในตอนนั้น แต่ตอนนี้เราโตแล้ว เราพร้อมจะมองมันด้วยความเข้าใจ ด้วยความเมตตามากขึ้น
ให้อภัยตัวเอง ฟังดูเรียบง่าย แต่คงไม่ง่ายเท่าไหร่
ค่ะ ก็ต้องใช้เวลาแต่สำคัญมากสำหรับการก้าวต่อไป
แล้วก็มาถึงขั้นสุดท้ายที่เป็นเหมือนเป้าหมายหลักเลย
ใช่ค่ะ การรวมเข้ากับตัวตน integrate นี่คือหัวใจเลย คือเมื่อเราเข้าใจ ยอมรับให้อภัยตัวเองแล้ว เราจะเริ่มเห็นว่าเอ่อในเงามันมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ เราสามารถเรียนรู้ที่จะดึงพลังงานนั้นมาใช้ในทางที่สร้างสรรค์ขึ้นได้
ดึงพลังงานจากเงา หมายถึงพลังงานที่เราเคยมองว่ามันลบๆเนี่ยนะครับ
ถูกต้องค่ะ มันเปลี่ยนรูปได้
ยังไงครับ ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
เช่น ความโกรธที่เราเคยกดมันไว้นานๆ พอเราเข้าใจที่มายอมรับมันได้ มันอาจจะกลายเป็นแรงผลักดันให้เรากล้าปกป้องสิทธิ์ตัวเอง หรือลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เพื่อความถูกต้องแบบเหมาะสมนะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ระเบิดตุมตาม
ไม่ใช่ค่ะ คือใช้พลังงานนั้นอย่างมีสติ หรืออย่างการยอมรับความเปราะบางความอ่อนแอของตัวเอง มันอาจจะทำให้เราเอ่อเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น เชื่อมโยงกับคนอื่นได้ลึกซึ้งขึ้น
หรือแม้แต่ความอิจฉา อันนี้ก็น่าสนใจ
ใช่ค่ะ ความอิจฉา ถ้าเราสำรวจดีๆ มันอาจจะเป็นแค่สัญญาณบอกว่า ลึกๆ แล้วเราอยากพัฒนาตัวเองในด้านนั้นๆ หรือเปล่า
โห ฟังดูเหมือนเป็นการเดินทางที่ ต้องใช้ทั้งความกล้าแล้วก็ความซื่อสัตย์กับตัวเองมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย
แน่นอนค่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรือทำเสร็จได้ในวันสองวัน แต่มันคือเส้นทางสู่การเป็นตัวเองที่สมบูรณ์ขึ้นค่ะ ไม่ใช่สมบูรณ์แบบไร้ที่ตินะคะ แต่คือการยอมรับโอบกอดตัวเองได้ในทุกมิติ ทั้งด้านสว่างแล้วก็ด้านมืด
ครับ เป็นการสรุปที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า การเผชิญหน้ากับเงา มันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างเดียว แต่เหมือนเป็นการปลดล็อกศักยภาพอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ด้วย งั้นผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าหากเรากล้าพอที่จะส่องไฟเข้าไปในเงาของตัวเองจริง ๆ แล้วเนี่ย จะมีพลังงานหรือศักยภาพด้านไหนอีกบ้าง ที่มันซ่อนอยู่ แล้วก็รอคอยให้เราค้นพบ เพื่อนำเอามาใช้เติมเต็มชีวิตของเราให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ลองไปสำรวจกันดูนะครับ